สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย หวานได้จะตายยินเสียงบรรเลง ขับเพลงประสาน จากทิพย์วิมานประทานพรใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรือรำไร ลมโบกลอยมา หนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันโอนกลิ่นนครมณฑา โอนนายามนี้เพลินหนักหนาแสงทองลงผ่องนภา แสงเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินโผกมาแต่รังนอน เข้าใจชิดช้อนลิ้นชมบัวบานยินเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน ก็ต้องกังวาน สบสารจับใจ เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอ่อนกลิ่นนครมณฑา โอนายามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินโผกมาแต่รังนอน เข้าใจชิดช้อนลิ้นชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ขับเพลงขับขานสบสาวกังวานสบสารจับใจ ขอบคุณค่ะ
เธอยอดมาก
ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ โอเค ต้องมาถามน้องญาญ่าเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ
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 อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว รู้นะว่ารอกรี๊ดอยู่นะคะ ขออนุญาตถามเลยนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วม
ค่ะ คือเป็นคนที่สนิทกับคุณพ่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นคนที่คุยได้ด้วยทุกอย่าง
ครับ ครับ
เราเชื่อว่าน้องๆ หรือว่าพี่ๆ ทุกคนนะคะ จริงๆ เราไม่ต้องรอให้มันเป็นวันพ่อที่เราจะขอบคุณ หรือว่าเราจะบอกรักคุณพ่อค่ะบอกได้ทุกวันค่ะ
ครับ ญาญ่าบอกรักคุณพ่อยังไง
ญาญ่าเหรอคะ
ส่วนใหญ่หอมแก้มเมื่อกี้มีแล้วคู่เมื่อกี้หอม
อืม
น่ารักจริงๆเป็นลูกสาวที่น่ารักมากน่ามีไว้ที่บ้านมากแบบนี้
โอ้ สุดยอด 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 สุดยอดนะฮะ ยังไงขอเสียงปรบมือนะกับน้องญาญ่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำ สุดยอดจริงๆ น้องเก่งมาก
ขอบคุณมากค่ะ
นะไปจิบน้ำข้างล่าง
ขอบคุณ
โอเคค่ะญาญ่าวันนี้ร้องเพลงใกล้รุ่ง
ใช่ค่ะ
เออตื่นเต้นไหมคะ
โอ้ยพี่อยู่จะร้องไห้แล้ว <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะก็เอิ่มวันนี้ได้ได้ซ้อมกับเอ่อหนูร้องพร้อมกับออร์เคสตราค่ะ ก็ร้องสดกับเอิ่ม band เลยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องกับเอิ่มดนตรีมีน่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่าท่านนะคะที่เล่นดนตรี ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ยังจำเนื้อไม่ค่อยได้เลยค่ะเพราะคำมันยากมาก
ทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ที่จะร้อง
อืมคือ เอ่อตอนที่เขาเอิ่มแจ้งมาว่าเป็นงานนี้ค่ะคืออยากอยากร้องอะไรที่ในหลวงเขาเขียนมาค่ะ ก็เลยคิดว่าเพลงใกล้รุ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะเหมาะกับหนูมากที่สุดอะค่ะ
ฝึกซ้อมมานานไหมคะญาญ่ากับเพลงนี้
นานค่ะนานมากเลยค่ะ <laughs> ก็พยายามให้แบบเนื้อมันแบบซึมซับเข้าไปในสมองอะค่ะ
ส่วน
พระราชนิพนธ์ด้วยรู้สึกไง
ด้วย
ใช่ค่ะก็เอิ่มตั้งใจค่ะ คือเพลงนี้ตั้งใจมากอยากจะร้องเพื่อในหลวงของเราค่ะ ก็เหมือนมามาแสดงความเคารพว่าเรา
จงรักภักดี
เคารพใช่ค่ะ
เออ
ค่ะวันนี้ได้เมื่อเช้าได้ติดตามภาพดูในหลวงแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึก
ดูค่ะดูค่ะก็ ซาบซึ้งมากเลยค่ะ คือคนไทยเราก็ยังรักในหลวงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในหลวงตลอด
ปลาบปลื้มไหมเราก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งนักแสดงในวงการบันเทิงที่เหมือนเป็นตัวแทนเขามาร้องเพลงของท่าน
ใช่ค่ะก็ วันนี้มีความตั้งใจมากเลยค่ะ ก็อยากจะ อยากจะให้เหมือนแบบวัยหนูรู้สึกว่า คนรู้จักเพลงพระราชนิพนธ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะ ก็อยากจะแบบมาลองว่านี่เรายังมีเพลงที่เพราะมากที่ในหลวงเขาเขียนเองด้วย ค่ะอยากให้ฟัง
พูดถึงคุณพ่อของเราบ้าง วันนี้จะได้ไปเซอร์ไพรส์อะไรยังไงคุณพ่อหรือเปล่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ตื่นมาทำวอฟเฟิลค่ะ
อ่า
<laughs>
ฝึกมานาน
ให้คุณพ่อกิน เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
พ่อว่าไงบ้าง
บอกว่าอร่อยดีค่ะ แต่เอิ่มนิ้วไหม้นิดนึงค่ะ ไปโดนเอิ่มตรงที่มันร้อนๆให้อร่อยดีค่ะ
คุณพ่อบอกว่ายังไงบ้างครับกับวอฟเฟิลที่เราทำให้อะไรอย่างงี้
บอกว่าอร่อย คุณพ่อเป็นคนเป็นสูตรของคุณพ่ออยู่แล้วค่ะ ก็บอกว่ายังไงก็อร่อย
ค่ะ
นอกจากวอฟเฟิลแล้วเรามีจะพาคุณพ่อไปเที่ยวไหนไหมหรือว่าเป็นของขวัญอะไร
อืมก็วันนี้ก็เป็นแบบ Family Night ค่ะ ก็อาจจะแบบอยู่ที่บ้าน ไม่น่าจะไปไหนค่ะ คุณพ่อเป็นคนที่แบบ เจอคนเยอะเราจะ
เออ
ไม่ชอบ <laughs> ก็น่าจะอยู่ที่บ้านค่ะ คืนนี้น่าจะแบบนั่งชิลๆกัน
คุณพ่อห่วงลูกสาวไหมคะคุณพ่อ
ห่วงห่วงห่วงแน่นอนค่ะ
ดุไหมคะดุไหม
ไม่ดุค่ะ ไม่ดุคือคนที่ดุที่สุดในบ้านคือคุณแม่
อ๋อ
คุณพ่อจะตามใจ
แต่แม่ดูนิ่งๆหมด
นั่นแหละค่ะ ยิ่งนิ่งยิ่งน่ากลัวค่ะ
อย่างสมมติอย่างมีข่าวกับพี่ณเดชน์นี่คุณพ่อถามไหมคะแบบห่วงไหม
เออคุณพ่อไหม
เออไม่ไม่ค่ะไม่พ่อไม่ค่อยได้ติดตามตรงนี้ค่ะด้วยด้วยการที่พ่อพูดภาษาไทยไม่ได้
อ๋อ
เขาก็ใช่แบบเออผู้เด็กคนนี้หน้าตาดีนะ
อ๋อเหรอ
อะไรแบบนี้
แสดงว่าคุณคุณพ่อไม่รู้ข่าวเลยเรื่องกับณเดชน์
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะคุณพ่อ
เขามีเคยถามหรือยังไงบ้างไหมคะ
ก็เคยถามว่า เอ๊ะคนนี้น่าคุ้นจังเลย นี่เล่นละครด้วยกันใช่ไหม
อ่า
ว่า ถ่ายรูปกับคนนี้บ่อยจัง
อ่า
เราเราต้องชี้แจงให้เขาฟังไหมว่า
ทำไมถ่ายรูปบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในสถานะไหนอะไรอย่างไง
คือหนูสนิทกับคุณพ่อที่สุดหนูเป็นแบบหนูเป็น daddy's girl ค่ะ คือมีอะไรหนูปรึกษากับพ่อคนแรกเลย
เขาบอกว่าช่วงนี้แบบว่าญาญ่ากับณเดชน์ลุ้นขึ้นแล้วเพราะมีภาพสวีทหวานกันบ่อยมากอย่างที่ณเดชน์แบบ
โอ้ย
จับผมอะไรอย่างนี้เออ
หนูว่าหนูว่าด้วยการที่พี่ณเดชน์เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ service คนค่ะ คือจริงๆแล้วมันไม่ได้คิดอะไรค่ะ ถึงได้กล้าเล่นแบบนั้นไงค่ะ
เออแต่ที่จริงแบบมันดูหวานมากจนแบบคนมองแบบว่าให้เป็นคู่จิ้นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีคนเชียร์มาหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ค่ะก็หนูว่ามันเป็นแบบกระแสจากละครด้วยค่ะเป็นส่วนมากแล้วด้วยการที่จะได้ร่วมละครอีกเรื่องหนึ่งด้วย ก็อาจจะแบบ ปลูกให้แบบจินตนาการคนกลับมาอีกครั้ง
ล่าสุดไปถ่ายอิเมจด้วยกันเป็นไงบ้างคะภาพลงสวีทหวานแหวว
อ๋อ อันนี้ก็สวีทหวานแน่นอนค่ะต้องก็ต้องดูตอนที่เล่มออกมาก็ด้วยด้วยการที่บาหลีมันเป็นค่อนค่อนประเทศที่ค่อนข้างโรแมนติก ก็อาจจะแบบดูหวานหวานนิดนึงค่ะ
ค่ะแล้วสวีทไหมคะนอกจอ
โหแกล้งกัน
แกล้งไงบ้าง
ร้อนใช่ไหมคะเหงื่อเยอะกลิ่นก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ยังมาจับจักรแลยังมานู่นนี่นั่นแบบเอาจักรแลมันจ่อหน้าหนูอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังจะลุ้นขึ้นอีกไหม ตอนนี้จะลุ้นขึ้นอีกไหม
คือหนูกับพี่ณเดชน์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
แต่ในภาพนี่เหมือนว่าณเดชน์แบบว่าจะทำให้ญาญ่าคนเดียวนะที่แบบหวานหวานอะไรแบบเนี้ย
หนูว่าเพราะพี่เขาเจอแต่หนูมากกว่า
เออ
ค่ะ
เจอหนูบ่อยสุดแล้ว
แล้วเรื่องคู่จิ้นกับณเดชน์นี่ได้บอกคุณพ่อไหมคะ
พ่อไม่เค ยถามอ่ะ แต่แต่แต่พ่อก็คงแบบเข้าใจว่ามันเป็นแบบข่าว
เออ
ญาญ่ารู้สึกไงที่คนแบบเฮ้ยบอกเราว่าเราเป็นคู่จิ้นแห่งชาติเลยคือจิ้นแบบจิ้นกันมา
เออ
จิ้นกัน
ตลอดทั้งปี
คู่จิ้นแห่งปีป่ะ
เออ
อะไรอย่างงี้
อะไรที่ทำให้คนดูแบบแฟนๆทุกคนมีความสุขหนูก็โอเคค่ะ
อ่ะวันนี้ร้องเพลงใกล้รุ่ง
ใช่ค่ะ
เออตื่นเต้นไหมคะ
โอ้ยพี่หนูจะร้องไห้แล้ว <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะก็เอิ่มวันนี้ได้ได้ซ้อมกับเอ่อหนูร้องพร้อมกับออร์เคสตราค่ะ ก็ร้องสดกับเอิ่ม
อืม
band เลยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องกับเอิ่มดนตรีมีน่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่าท่านนะคะ ที่เล่นดนตรี ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ยังจำเนื้อไม่ค่อยได้เลยค่ะเพราะคำมันยากมาก
ทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ที่จะร้อง
อืมคือ เอ่อตอนที่เขาเอิ่มแจ้งมาว่าเป็นงานนี้ค่ะคืออยากอยากร้องอะไรที่ในหลวงเขาเขียนมาค่ะ ก็เลยคิดว่าเพลงใกล้รุ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะเหมาะกับหนูมากที่สุดอะค่ะ
ฝึกซ้อมมานานไหมครับญาญ่ากับเพลงนี้
นานค่ะนานมากเลยค่ะ <laughs> ก็พยายามให้แบบเนื้อมันแบบซึมซับเข้าไปในสมองอะค่ะ
อ่าเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยรู้สึกไงบ้าง
สุด ด้วย
ใช่ค่ะก็เอิ่มตั้งใจค่ะ คือเพลงนี้ตั้งใจมากอยากจะร้องเพื่อในหลวงของเราค่ะ ก็เหมือนมามาแสดงความเคารพว่าเรา
ของเราพักดี
เคารพใช่ค่ะ
เออ
ค่ะวันนี้ได้เมื่อเช้าได้ติดตามภาพดูในหลวงแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึก
ดูค่ะดูค่ะก็ ซาบซึ้งมากเลยค่ะ คือคนไทยเราก็ยังรักในหลวงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในหลวงตลอด
ปลาบปลื้มไหมเราก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งนักแสดงในวงการบันเทิงที่เหมือนเป็นตัวแทนเขามาร้องเพลงของท่าน
ใช่ค่ะก็ วันนี้มีความตั้งใจมากเลยค่ะ ก็อยากจะ อยากจะให้เหมือนแบบวัยหนูรู้สึกว่า คนรู้จักเพลงพระราชนิพนธ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะ ก็อยากจะแบบมาร้องว่านี่เรายังมีเพลงที่เพราะมากที่ในหลวงเขาเขียนเองด้วย ค่ะก็อยากให้ฟัง
พูดถึงคุณพ่อของเราบ้าง วันนี้จะได้ไปเซอร์ไพรส์อะไรยังไงคุณพ่อหรือเปล่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ตื่นมาทำวอฟเฟิลค่ะ
อ่า
<laughs>
ฝึกมานาน
พ่อให้คุณพ่อกินเป็นไงบ้างคะแล้วคุณพ่อว่าไงบ้าง
ค่ะ บอกว่าอร่อยดีค่ะ แต่เอิ่มนิ้วไหม้นิดนึงค่ะ ไปโดนเอิ่มตรงที่มันร้อนๆให้อร่อยดีค่ะ
คุณพ่อบอกว่ายังไงบ้างครับกับวอฟเฟิลที่เราทำให้อะไรอย่างงี้
บอกว่าอร่อย คุณพ่อเป็นคนเป็นสูตรของคุณพ่ออยู่แล้วค่ะ ก็บอกว่ายังไงก็อร่อย
นอกจากวอฟเฟิลแล้วเรามีจะพาคุณพ่อไปเที่ยวไหนไหมหรือว่าเป็นของขวัญอะไร
อืม ก็วันนี้ก็เป็นแบบ Family Night ค่ะ ก็อาจจะแบบอยู่ที่บ้าน ไม่น่าจะไปไหนค่ะ คุณพ่อเป็นคนที่แบบ เจอคนเยอะแล้วจะ
อ่า
ไม่ชอบ <laughs> ก็น่าจะอยู่ที่บ้านค่ะ คืนนี้น่าจะแบบนั่งชิลๆกัน
คุณพ่อห่วงลูกสาวไหมคะคุณพ่อ
ห่วงห่วงห่วงแน่นอนค่ะ
ดุไหมคะดุไหม
ไม่ดุค่ะ ไม่ดุคือคนที่ดุที่สุดในบ้านคือคุณแม่
อ๋อ
คุณพ่อจะตามใจ
แต่แม่ดูนิ่งๆหมด
นั่นแหละค่ะ ยิ่งนิ่งยิ่งน่ากลัวค่ะ
อย่างสมมติอย่างมีข่าวกับพี่ณเดชน์นี่คุณพ่อถามไหมคะแบบห่วงไหม
เออคุณพ่อไหม
เออไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะพ่อไม่ค่อยได้ติดตามตรงนี้ค่ะด้วยด้วยการที่พ่อพูดภาษาไทยไม่ได้
อ๋อ
เขาก็ใช่แบบเออผู้เด็กคนนี้หน้าตาดีนะ
อ๋อเหรอ
อะไรแบบนี้
แสดงว่าคุณพ่อไม่รู้ข่าวเลยเรื่องกับณเดชน์
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะคุณพ่อ
เขามีเคยถามหรือยังไงบ้างไหมคะ
ก็เคยถามว่าเอ๊ะคนนี้น่าคุ้นจังเลยนี่เล่นละครด้วยกันใช่ไหม
อ่า
ว่า ถ่ายรูปกับคนนี้บ่อยจัง
อ่า
เราเราต้องชี้แจงให้เขาฟังไหมว่า
ทำไมถ่ายรูปบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในสถานะไหนอะไรอย่างไง
คือหนูสนิทกับคุณพ่อที่สุดหนูเป็นแบบหนูเป็น daddy's girl ค่ะคือมีอะไรหนูปรึกษากับพ่อคนแรกเลย
เขาบอกว่าช่วงนี้แบบว่าญาญ่ากับณเดชน์ลุ้นขึ้นแล้วเพราะมีภาพสวีทหวานกันบ่อยมากอย่างพี่ณเดชน์แบบ
เออ
โอ้ย
จับผมอะไรอย่างนี้เออ
หนูว่าหนูว่าด้วยการที่พี่ณเดชน์เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ service คนค่ะคือจริงๆแล้วมันไม่ได้คิดอะไรค่ะถึงได้กล้าเล่นแบบนั้นไงค่ะ
เออแต่ที่จริงแบบมันดูหวานมากจนแบบคนมองแบบว่าให้เป็นคู่จิ้นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีคนเชียร์มาหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ค่ะก็หนูว่ามันเป็นแบบกระแสจากละครด้วยค่ะเป็นส่วนมากแล้วด้วยการที่จะได้ร่วมละครอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็อาจจะแบบ ปลูกให้แบบจินตนาการคนกลับมาอีกครั้ง
ล่าสุดไปถ่าย image ด้วยกันเป็นไงบ้างคะภาพลงสวีทหวานแหวว
อันนี้ก็สวีทหวานแน่นอนค่ะต้องก็ต้องดูตอนที่เล่มออกมาก็ด้วยด้วยการที่บาหลีมันเป็นคนคนประเทศที่ค่อนข้างโรแมนติก ก็อาจจะแบบดูหวานๆนิดนึงค่ะ
ค่ะแล้วสวีทไหมคะนอกจอ
โหแกล้งกัน
แกล้งไงบ้าง
ร้อนใช่ไหมคะเหงื่อเยอะกลิ่นก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ยังมาจับจักรแลยังมานู่นนี่นั่นแบบเอาจักรแลมันจ่อหน้าหนูอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังจะลุ้นขึ้นอีกไหม ตอนนี้จะลุ้นขึ้นอีกไหม
คือหนูกับพี่ณเดชน์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ
แต่ในภาพนี่เหมือนว่าณเดชน์แบบว่าจะทำให้ญาญ่าคนเดียวนะที่แบบหวานหวานอะไรแบบเนี้ย
หนูว่าเพราะพี่เขาเจอแต่หนูมากกว่า <laughs> เจอหนูบ่อยสุดแล้ว
ค่ะ
เออ
แล้วเรื่องคู่จิ้นกับณเดชน์นี่ได้บอกคุณพ่อไหมคะ
พ่อไม่เคยถามอ่ะ แต่แต่แต่พ่อก็คงแบบเข้าใจว่ามันเป็นแบบข่าว
เออ
ญาญ่ารู้สึกไงที่คนแบบเฮ้ยบอกเราว่าเราเป็นคู่จิ้นแห่งชาติเลยคือจิ้นแบบจิ้นกัน
เออ
จิ้นกันเออ
พูดจริงอย่างดีป่ะ
อะไรที่ทำให้คนดูแบบแฟนๆทุกคนมีความสุขหนูก็โอเคค่ะ
อ่าโอเค โอเคเนาะค่ะขอบคุณค่ะญาญ่า
เดี๋ยวตัวเอง ไม่เจอเลยเดี๋ยวตัวเองไปถ่ายรูปก่อนแล้วเขา พ่อมาด้วยนี่ ลูกมังกรเป็นไงบ้างอะ
มีฮะยังถ่ายอยู่เลย
สยา สยา ค่ะเมื่อสักครู่ร้อง Greatest มาก
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ผ่านไปด้วยดี
ผ่านไปด้วยดีตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่านี่จะเป็นงานที่แบบ
อืม
ตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยค่ะ
ค่ะยิ่งใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะพูดถึงงานหนูบ้างเห็นบอกว่าเดี๋ยวแฟนคลับอาจจะต้องคิดถึงเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวหนูจะไม่อยู่เมืองไทยนานเลย
ใช่ค่ะ ก็เกือบเอ๊ะเกือบเดือนหนึ่งเลยค่ะ ก็
ค่ะอืม
เอิ่มครึ่งเดือนค่ะ ครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนสองอาทิตย์
ค่ะ
ก็ไปอเมริกาแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปนอร์เวย์ค่ะ
อ่า
ปีใหม่นี้
ค่ะ อเมริกานี่คือไปงานเนาะ
ใช่ค่ะ ไปกับเลส
ค่ะไปกับพี่ณเดชน์ด้วยสิ
ใช่ค่ะ กับผู้โชคดีอีกหลายคนด้วยค่ะ
ค่ะไปตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย
วันที่สิบสี่ค่ะ
ค่ะก็กลับมาอีกทีปีหน้าเลย
ปีหน้าเลย
โอ้ so miss you
โอ้ย miss you too ค่ะ
ทำไงล่ะคะเนี่ยติดตามยังไงอะ
อืม Instagram ค่ะ
อ๋อเนาะเดี๋ยวอัพรูปบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าไปอเมริกาพิเศษนิดนึงวันเกิดพี่ณเดชน์ที่นู่นด้วย What a surprise ล่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะกำลังเครียดอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำ <laughs> ไม่รู้ว่าจะให้อะไรดี
อืมค่ะรู้สึกดีไหมคะได้คือเราทำบุญด้วยกันน่ะเนาะแม้กระทั่งวันเกิดยังได้อยู่ด้วยกันเลย
อือฮึ ค่ะก็อืม <laughs> น่าจะสนุกดีค่ะ วันเกิดต่างประเทศ
เนาะค่ะแต่ว่ายังไม่คิดว่าเซอร์ไพรส์อะไรเนาะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องแบบเป็นเซอร์ไพรส์อะไรที่
อืม
เจ๋งหน่อยค่ะ ต้องคุยกับทีมเลยว่าเขาจะทำอะไรกันดี
ค่ะ เนาะอืมค่ะแล้วก็วันแจกปฏิทินเห็นบอกว่ามีแบบได้ดูคลิปอะค่ะคุยเล่นกับพี่ณเดชน์ว่ารูปหัวใจที่นิ้วอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
รูปอะไร
หนูหนูวาด
เออเล่าให้ฟังหน่อย
หนูวาดรูปบนไอ้แผ่นแบบเขาวางผ้าไว้บนโต๊ะอะค่ะหนูก็เลยวาดรูปตัวเองเป็นตุ๊กตาผู้หญิงแล้วก็วาดคิม
อ่าอ่าค่ะ อ่า
แล้ววาดเสร็จแล้วพี่ณเดชน์เอาปากกามาขีดใส่หน้าทั้งสองคน
อ่า ฮะ
สองคนก็เลยเอาปากกาไปขีดบนมือพี่ณเดชน์
อ๋อแกล้งกัน
ใช่ใจร้ายมากเลยค่ะ
ทำไมแกล้งกันน่ารักแบบเนี้ย
<laughs>
หายเขิน
กว่าจะล้างออกค่ะ ปากกาเต็ม
เออเนาะค่ะปีใหม่แล้วแบบว่าตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ next year What you gonna wish
อืม ขอให้ปีหน้าเจ๋งกว่าปีนี้ค่ะแต่แต่ไม่ไม่ได้แบบตั้งเป้าหมายอะไรมากเกินไปค่ะเพราะว่าคิดว่าเชื่อในพรหมลิขิตค่ะ
อ่า ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นค่ะ
อ่า เนาะค่ะบางคนมองว่าปีนี้หนูฮอตหนูคิดว่าไงคะ
อืม หนูจริงๆต้องขอบคุณทุกคนค่ะเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> คือ ทุกครั้งที่ทำงานก็เต็มร้อยค่ะ ก็อยากให้คนดูแล้วก็มีความสุขไปกับงานของเราก็คือผลตอบรับของเอิ่มแฟนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่บ้านที่ทำให้ได้มีวันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม นะคะแล้วก็แฟนจีวีพูแฟนคลับด้วย
ค่ะก็
ปีใหม่
เอิ่มขออวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆทีวีพูลนะคะขอให้ปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
<laughs> เป็นเป็นปีที่ดีมากๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมปรารถนาในทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ญาญ่าขอ insert ก่อนนะครับ ขอ insert ก่อนแป๊บหนึ่งขอ insert แป๊บหนึ่ง พูดเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง อ่ะอีกรูปหนึ่งอ่ะหนึ่งสอง
ถึงนะ Wish you best luck everything นะ
พี่จ๊ะจะออกสกู๊ปแป๊บหนึ่งนะ
เล่นค่ะ ก็เอิ่มขอให้คริสต์มาสนี้เอิ่มมีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัว มีความสุขกับครอบครัว แล้วก็ขอให้ได้ของขวัญที่ดีๆ ของขวัญที่เราอยากได้
โทรศัพท์อยู่ไหน
Happy Christmas ค่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
อันนี้ถามเมื่อกี้นิดนึงที่ร้องเพลงวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เอิ่ม